สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนกล้องหลังของ iPhone นะคะ กล้องหลังไม่โฟกัส หรือว่ากล้องหลังมืด หรือว่าเข้ากล้องไม่ได้นะคะอันนี้เกิดจากสาเหตุที่กล้องเสียนะคะ ตัวเครื่องในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเป็นรุ่น iPhone xs max นะคะ นี่นะคะ อาการก็คือกล้องเนี่ยมันไม่โฟกัสนะคะ ตัวอย่างเช่น เราถ่ายตัวหนังสือนะคะ เราถ่ายตัวหนังสือ นี่นะคะ เนี่ยเวลาที่เราเอาไว้หน้ากล้องเนี่ยมันจะโฟกัสนะคะ มันจะโฟกัสตัวหนังสือนะคะ แต่ว่ากล้องของ iPhone เครื่องนี้ มันไม่โฟกัสนะคะ อันนี้เป็นกล้องหลังตัวเก่านะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะคะ เนี่ยคือตัวใหม่นะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราถ่ายแบบนี้มันจะเบลอไปเลยนะคะ กล้องหลังนะคะ ภาพเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะคะ มันจะมองไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เกิดจากสาเหตุที่กล้องเนี่ยตัวนี้มันเสียนะคะ นี่นะคะนี่ ตัวไหนเสียก็จะเปลี่ยนตัวนั้นนะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องวิดีโอ1คูณนะคะ โฟกัสนะคะ อันนี้จะเป็น2คูณ อันนี้จะเป็นกล้อง slow motion นะคะ นี่ อันนี้ time lapse นะคะ นี่ แล้วก็ อันนี้รูปภาพนะคะ กล้องรูปภาพ กล้องถ่ายบุคคลนะคะ นี่นะคะ แล้วก็กล้องพาโนนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ มันจะโฟกัสตัวหนังสือชัดเจนเลยนะคะ นี่ มันจะโฟกัสนะคะ ตัวหนังสือเนี่ย มันจะโฟกัสเลย เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนกล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ยถ้ามันมีปัญหานะคะ เปลี่ยนใหม่นะคะ มันก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ถ้าเราแตะด้านหน้ามันก็จะโฟกัสด้านหน้านะคะ นี่ มันก็จะโฟกัสจุดที่เราแตะนะคะ ถ้าเราแตะด้านหลัง มันก็จะโฟกัสด้านหลังนะคะ เราแตะส่วนนี้มันก็จะโฟกัสส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนกล้องหลังของ iPhone xs max นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนกล้องหลังนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ